ยังไงแฟนคลับเรียกร้องให้พระเอกหนุ่มคนนี้เปิดตัวหวานใจตัวจริง เป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตก็เลยว่าได้ค่ะสำหรับจอส เวอาห์ แสงเงินเจ้าของหุ่นล่ำกล้ามแน่นๆ ซึ่งล่าสุดหนุ่มจอส เวอาห์ก็ได้โพสต์ภาพจากทริปที่ไปเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อนๆ ลงใน IG ส่วนตัวและเวลาต่อมา Twitter ของใต้เตียงดารานั้น ก็ได้ลงภาพของสองหนุ่มอย่างจอส เวอาห์และลุค อิชิคาวะพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าน้องจอชน้องลุคซึ่งคู่นี้นั้นมาในธีมทะเลแบบนี้ ใจเราเหลวไปหมดแล้วทะเลวิวดีมากเลยค่ะ หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าแอบเห็นหวานใจตัวจริงจอชน่ารัก หล่อมากๆทั้งคู่ และมีอีกคนก็ได้บอกว่าคู่จิ้นนี้น่ารักมาก แต่อยากให้จอชเปิดตัวหวานใจตัวจริงแบบลุคบ้าง และถ้าหากว่าใครได้ติดตามหนุ่มจอชอยู่นั้น ก็คงจะเห็นความหวานใจของเจ้าตัวแล้วดีกรีไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะเป็นถึงผู้ใหญ่นักลงทุนเล่นหุ้นระดับต้นๆของเมืองไทยเลย บุคลิกดี หน้าตาดี แถมยังจบมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย